สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกคนนะคะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะแอดก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบนะคะ ขอให้ทุกท่านหมานทุกท่านเฮงทุกท่านปังนะคะ ขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยนะคะ ช่องแอดจะมีฮานอยสูตรแอดฮานอยสูตรล้านนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ แล้วก็ช่องแอดจะมีไลฟ์สดด้วยนะคะ ทุกคนมีไลฟ์สดให้ FC ด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดทุกวันจะไลฟ์เฉพาะวันที่มีหวยลาวพัฒนานะคะ หรือว่า คึกค่ะนึกอยากไลฟ์นะคะ แต่ก็พยายามจะไลฟ์สดให้ FC นะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นค่ะ เปิดการมองเห็นให้ FC นะคะ ทุกคนให้ FC ทุกท่านนะคะ เปิดการมองเห็นให้ FC ทุกท่าน เพราะว่าบางท่านหาช่องไม่เจอนะคะ หาช่องไม่เจอ หลายๆท่านบอกอ้าวช่องแอดหายไปไหนมานะคะ แอดไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ แอดอยู่ที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมมีแต่แม่นขึ้นทุกวันนะคะ ทุกคนแต่ว่าอย่างว่าเนาะ YouTube นะคะมันแปลกนะคะ YouTube นี่มันหากันไม่เจอนะคะ ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็ตามนะคะแอดก็ไม่ค่อยเข้าใจระบบของเขานะคะ ทุกคน มันเป็นที่เราหรือมันเป็นที่เขาคะทุกคนก็เป็นที่เขาแล้วเราจะโทษเราได้ยังไงเนาะเราก็โทษเขาสิคะทุกคน มันก็ต้องเป็นที่เขาแล้วเนาะทำไมเขาถึง หาเพื่อนไม่เจอนะคะ มันไม่เหมือนพวก Facebook พวกอะไรอย่างนี้นะคะ ของเราจะเห็นเพื่อนก่อนมันจะขึ้นคำว่าเพื่อนมาให้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นช่องของเพื่อนเราก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยติดตามใครไว้นะคะ บางทีคนที่ติดตามก็หายไปค่ะ หายไปไสกับว่าหูค่ะ เวลาจะหาเจอแต่ช่องใหม่ๆเด้งขึ้นมานะคะ ช่องที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ พวกข่าวพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ค่อยได้ติดตามนะคะ แต่เด้งขึ้น ทั้งวันเลยนะคะ โดยเฉพาะข่าวตีกันขากันโอ้ข่อยเฮงย่านอยู่เฮงเด้งขึ้นทุกวันเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะ วันนี้ก็ปังทั้งสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานเลยนะคะ3ตัวแตกค่ะทุกคนเย่ห่วย3ตัวนี่หวยฮานอยปกตินี่แตก2วันแล้วเด้ค่ะ กระซางมีไหนๆก็ช่างถือว่าแตกค่ะ เอาฮานอยรวมนะคะ วันนี้ปังมากเลยนะคะจ่อเข้านะคะ27นอยปกติ19นอยกาชาดนะคะ1916นะคะ39นี่นอยกิจนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้จับตัวเด่นพวกนี้ให้นะคะ ถ้าจับตัวเด่นให้นี่ได้3223เลยนะคะนี่พวกนี้นะคะสามารถจับเป็นตัวเด่นเองเลยนะคะ จับเป็นจับคู่เองได้เลยนะคะ1213นะคะ23อย่างเงี้ยนะคะ98 97นะคะ78เนี้ยสามารถจับคู่กันเองได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าแอดไม่ได้จับให้นะคะ เพราะวันไหนจับให้มันไม่มาเพราะวันไหนไม่จับมันมานะคะ723นะคะ723เราก็ได้โต๊ดกันไปนะคะ ดีใจด้วยเว้ยเกือบแตกนะคะ มันอันนี้183อันนั้น382นะคะ แต่ในตารางก็แตกของเขาไปนะคะ ตารางนะคะ แตก 732 นะคะ 327 เนาะ 382 นะคะ 632782 นะคะ ตารางแตก อันนี้แอดเจาะเข้าเลยนะคะ 36 นี่เน้นๆเลยนะคะ 36 36 28 27 นะคะ หมานกันไหมเนาะ ดีใจกับทุกท่านที่ได้ด้วยนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่ได้นะคะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วปังนะคะ ชอบสูตรแอดไปสูตรแอด ชอบสูตรร้านไปสูตรร้าน ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นค่ะทุกคน ไม่มีว่าใครจะรู้ว่าหวยออกตัวไหนนะคะ ก็ทำไปตามสูตรนะคะ บางทีนะคะ สูตรก็พาเข้าห้างนะคะ บางทีก็พาไปชมนกชมไม้ในป่านะคะ แต่ส่วนมากช่วงนี้ก็ห่วยกึ่งป่าและกึ่งห้างนะคะ <laughs> กึ่งป่ากึ่งห้างนะคะ หลักร้อยเข้าไปที่ 9 เนาะ เสียดายนะคะที่เรานอยแยกนะคะ ตายนอยพิเศษนะคะ มาดูนะคะ นอยกิจให้ไปที่ 78 นะคะ เข้าไปที่ 7 นอยพิเศษหลุดนะคะ นอยปกติเข้าไปที่ 7 นอย VIP เข้าไปที่ 4 นะคะ นอยกาชาดเข้าไปที่ 6 ค่ะ นอยสามัคคีเข้าไปที่ 0 นอยพัฒนาเข้าไปที่ 5 แล้วก็หลักร้อยนะคะ เข้าไปที่ 9 นะคะ โอ้ย คนอื่นเขาจะกลับกันหมดแล้วนะคะ ค่อยเพิ่งจะเดินทางนะคะ แอดเพิ่งจะสำนึกบ่ แอดพวกกสิเดินทางหมู่เขากลับเมิดแล้ว อ้าว ใครจะเดินทางกลับนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะคะ ใครจะเดินทางไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปมาปลอดภัยเด้อ ขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะ มีสติกันเยอะๆนะคะ ทุกคน พุ้นละ เที่ยวแล้วแล้วจั่งเข้ามาเบิ่งค่ะหวย หรือว่าว่างก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ โอ้ย แอดเป็นจั่งใดเนาะ ว่าซั่น แอดก็สบายดีค่ะ แอดก็อยู่นี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคน แต่ข้อยก็สิไปแล้วล่ะค่ะ เอานี่เด้อค่ะ มาดูกันนะคะ ฮานอยของวันที่ 1 นี่ วันที่ 2 วันที่ 3 นะคะ ไม่มีแนวทางนะคะ เอ๊ะ วันที่ 3 ไม่ใช่จะมี ไม่น่าจะมีนะคะ ไม่น่าจะมีแนวทาง หรือมีอะไร ไม่มีนะคะ ไม่น่าจะมี <laughs> ไม่น่าจะมีแนวทางนะคะ หยุดนะคะ แอดหยุดนะคะ หยุดถึงวันที่ 3 นะคะ ทุกคน วันที่ 4 ก็เจอกันค่ะ ทุกคน หยุดถึงวันที่ 3 นะ วันที่ 4 เจอกันนะคะ มาดูนะคะ 789 นะคะ จับตัวเด่นประกบกันเองได้เลยนะคะ แอดไม่ได้จับให้นะคะ 74 73 72 84 83 82 นะคะ 94 93 92 นะคะ กลับหัว 69 เอานะคะ 7964832 นะคะ 7964832 789 784 739 734 นะคะ 289 284 239 234 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางหวย แนวทางตารางนะคะ 7964832 นะคะ 789 784 739 734 นะคะ 289 284 239 234 โอ้ หวยสวยทั้งนั้นเลยนะคะนี่ หวยเป็นตามาแท้ค่ะ หวยสวยสวยสวย อันนี้ก็เลขธูปสามพี่น้องนะคะ ก็ยังจุดให้อยู่นะคะ อันเลขธูปอันนั้นก็เอามาเล่นได้นะคะ เลขธูปเปิดดวงของแอดนะคะ แอดจุดให้หวยไทยเลยนะคะ จุดให้หวยไทยหวยลาวก็จัดไปเลยนะคะ ใครที่พึ่งดวงนะคะ พึ่งดวง พึ่งโชค พึ่งลาภแอดในหน้าว่าซั่น เอาลองดูนะคะ ทุกคน ไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนนะคะ แต่ว่ามาเลขอั้นค่ะ เอาหลักร้อยให้ไปที่ 3 4 5 นะคะ หลักร้อยให้ไปที่ 3 4 5 นอยกิจให้ไปที่ 23 นอยพิเศษให้ไปที่ 78 นอยปกติให้ไปที่ 72 นอย VIP ให้ไปที่ 78 นอยกาชาดให้ไปที่ 03 นอยสามัคคีให้ไปที่ 56 นอยพัฒนาให้ไปที่ 50 ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยค่ะทุกคน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าตรงใจค่อยจัดนะคะ หลักนี่นะคะ ตัวเด่นนี่สามารถจับประกบกันเองได้เลยนะคะ 78 89 79 นะคะ แอดกลัวมันมาจับคู่กันเองนะคะทุกคน 43 นะคะ 32 แล้วก็ 42 นะคะ จับเองได้เลยนะคะทุกคน อันนี้แอดก็จะจับส่วนตัวนะคะ จับส่วนตัวนะ 23 นี่สวยๆ พรุ่งนี้มาแน่เลยนะคะ 73 67 39 นี่ 32 เห็นบ่นี่ 23 34 นะคะ เห็นไหมนี่มันประกบกันเองนี่ 78 89 นี่ค่ะ ระวังเลยค่ะทุกคน จับประกบกันเองได้เลยนะคะ แอดไม่ได้จับให้นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น FC สามารถจับประกบกันเองได้เลย โอ้ย เกานิดๆหน่อยๆนะคะ เกานิดๆหน่อยๆ ขาก็ถลอกแล้วค่ะทุกคน โอ้ แสบค่ะ บ่ได้บาดนี้ เวลาไปอาบน้ำก็จะแสบนะคะ ทีนี้ โอ้ ทรมานคักค่ะทุกคน สงสัยจะได้ทาคาลาไมน์ ยิ่งใส่ถุงเท้ามันยิ่งไอ้นี่เนาะ ไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ ไม่ใส่ถุงเท้าไม่ได้เลยนะคะแอด เพราะว่าแอดเกาค่ะทุกคน ไม่มีถุงเท้าก็ ขนาดมีถุงเท้าก็ยังไปเกาเขาอยู่นะคะ มันคันนะนี่ คือเด็กน้อยนี่เด้ โอ้ย คันๆ เจ็บๆ นะคะ แอดว่ามันต้องแพ้สเตียรอยด์อะไรที่เขาว่ากันแน่เลย แต่ว่าแอดก็บ่ได้ใช้ครีมหยังนะ ใช้ครีมปกติ ขัดหลายถูหลายย้านขาบ่งาม เป็นจั่งใดบ่ว่า จื่อบ่ บ่จื่อว่าติ เดี๋ยวหลังปีใหม่เจอกัน แอดเป็นแต่นำขาเด้อค่ะ หัวกะอันนี้มาก็เอาอีกแล้ว โอ้ย เจ็บคักค่ะ ขานี่บ่เซาลายจักเทื่อค่ะแอด ขาคืออันเด็กน้อย อันเด็กน้อยอันนี้นี่แหม เด็กน้อยอีหลีนี่แหม เด็กน้อยประถมน่ะแหม ที่เขาเจ้าขาลายๆ <laughs> คือกันเลยค่ะ มีแต่อันจักหน่อยจักหน่อยก็เขียวว่าซั่น โอ๊ย ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ